มีหลายคนพูดกันเยอะเลยค่ะว่าอยากให้เจ้าของแบรนด์โชว์หน้าสดๆให้ดูหน่อยนี่ค่ะ นี่คือผิวหน้าสดๆของโปรน้องเจ้าของแบรนด์ keerana นะคะ ไม่เขียนคิ้วค่ะ สดๆกันไปเลยนะคะ อันนี้คือผิวหน้าที่โปรน้องล้างหน้า แล้วทาด้วยตัวนี้เสร็จค่ะ แล้วยังไม่ลงกันแดดนะคะ ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าใครที่ติดตามหรือใครที่เห็นคลิปของโปรน้องมาตลอดระยะเวลา 3 ปีจะรู้เลยค่ะว่ามีคนจำนวนมากๆเลยนะคะ ที่ใช้ครีมคุณยายและตัวนี้ค่ะ เราปรับปรุงสูตรพัฒนาสูตรนะคะ จากเมื่อก่อนเป็นเนื้อสีส้มนะคะ แต่ตอนนี้ค่ะเป็นเนื้อครีมสีขาวเนื้อวาวคริสตัลนะคะ ซึมละเอียดง่ายมากๆเลยนะคะโปรน้องจะแนะนำเลยค่ะ ใครที่บอกว่าไม่ต้องการใช้ครีมหลายตัวอยู่ในนี้เลยค่ะ Eye Gel มาร์คหรืออะไรก็ตามที่เช้าเย็นไม่ต้องค่ะ สวยครบจบที่กระปุกเดียวนะคะ จะทาครึ่งหน้าให้ดูนะคะ เนื้อครีมคริสตัลเงาวาว ใสๆซึมง่ายๆ ความพิเศษของครีมตัวนี้นะคะ มีความแตกต่างจากตัวเดิมอย่างไรนะคะเขาซึมง่ายมากแล้วก็เขามีความวาวของผิวนะคะ ใครที่มีความนิยมในเรื่องของการใช้ครีมแบบแนวสาว Korea นะคะ หมายความว่าทาแล้วน่าจะมีความวาวนะคะ ตัวนี้เลยค่ะจัดให้นะคะนี่ ทาลงไปค่ะ การทาครีมนะคะ ตัวนี้ใช้เช้าและเย็นนะคะ ตัวนี้เป็นครีมบำรุงที่ใช้ตอนเช้าและตอนเย็นนะคะ และหลังจากนั้นก็ถ้าเป็นตอนเช้าตามด้วยกันแดดแต่งหน้าปกติได้เลย ส่วนตอนกลางคืนค่ะ ทาตัวนี้ตัวเดียวจบเลยค่ะ สวยครบจบในกระปุกเดียวจริงๆ Eye Gel นะคะ ครีมบำรุงที่เป็นตัวช่วยยกกระชับหรืออะไรก็แล้วแต่อยู่ในกระปุกนี้แล้วค่ะ ต้องบอกว่าความพิเศษของปีที่ 4 คืออะไรนะคะ จาก 30 กรัม 690 บาทนะคะ ตอนนี้ค่ะ 30 กรัมเหลือเพียง 650 บาท และที่สำคัญที่สุดก็คือโอนเงินส่งฟรีทันทีเลยนะคะ ใครที่สนใจครีมตัวนี้ค่ะนะคะ ดูจากผิวหน้าของเจ้าของแบรนด์แล้วนะคะ ก็คงจะบอกได้ค่ะว่าคุณสมบัติของครีมนะคะ ไม่ต้องพูดถึง